ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ข้ามภพมาเป็นนางร้าย ตอนที่ หกสิบสอง ตอนแม้ว่านางจะต่ำต้อย แต่ความสามารถของนางเป็นของจริง เช้าวันต่อมา ข่าวต้าชูยกกองทัพ เตรียมโจมตีชายแดนถูกเล่าลือไป ทั่วทั้งเมืองหลวง โชคยังดีที่ไม่มีการโจมตี ให้เสียเลือดเสียเนื้อ ดูเหมือนว่ากองทัพต้าฉู่เพียงยกมาประชิดกำแพงเมือง เพื่อข่มขวัญกำลังใจของทหารต้าหยางที่ตอนนี้กำลังเร่งอพยพชาวบ้านจากชายแดนให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัย ที่ผ่านมาแม้ทั้งสองแคว้นจะไม่ได้เป็นมิตรกัน แต่ก็ไม่ได้เป็นศัตรูกันอย่างเป็นทางการ ชายแดนของสองแคว้นจึงมีการไปมาหาสู่เพื่อค้าขาย โดยมีชาวต่างแคว้นปะปนอยู่เป็นเรื่องปกติมีโอหยางเฟยหลงและชูเจ้าหรานคุมเชิงซึ่งกันและกัน แต่คราวนี้กองทัพของต้าฉู่ดูเหมือนจะไม่สนใจการค้าของทั้งสองดินแดน ยกทัพมาประชิดชายแดน โดยกันคนของตนออกไปจนหมด ภายในเวลาไม่ถึงคืน คล้ายว่าประชาชนชายแดนของต้าฉู่นั้น เตรียมพร้อมสำหรับการอพยพเอาไว้อยู่แล้ว โอหยางเฟยหลงจึงสั่งอพยพเช่นเดียวกันโดยฮ่องเต้ได้ส่งเสบียงอาหารไปให้ประชาชนที่อพยพ ทั้งยังส่งเสบียงมาให้ทางกองทัพไม่ขาด ไปเถอะ อย่าให้ผู้ใดเห็นเจ้า น้ำเสียงหวานกระซิบกับผีเสื้อสีดำที่โบยบินไปพร้อมจดหมายมนตราที่นางตั้งใจส่งให้โอหยางเฟยหลงโดยตรง ใจความของจดหมายไม่มีอันใดมากนางเพียงเตือนให้ระวังฉู่เจ้าหรานเอาไว้อย่าให้องค์ชายรองผู้นั้นเข้าถึงตัวได้และอย่าอยู่เพียงลำพังนางไม่แน่ใจว่าฉู่เจ้าหรานจะวางแผนจับโอหยางเฟยหลงหรือไม่แต่อย่างน้อยย้ำเตือนให้เขาระวังตัวไว้ถือว่าดีที่สุด โอหยางเฟยหลงเป็นแม่ทัพเขารู้ดีที่สุดว่าควรทำเช่นไรไม่ใช่หน้าที่ของนางที่จะไปบอกเขาหน้าที่ของนางเองมีอยู่ที่นี่แล้ว คารวะท่านแม่เจ้าค่ะ ไป๋อี้ยอบตัวลงต่อหน้ามารดาก่อนพยักหน้าให้คนที่มาจวนตระกูลเยี่ยด้วยกันในวันนี้ คารวะท่านแม่ใหญ่เจ้าค่ะ ไปหัวยอบตัวลงอย่างอ่อนหวานใบหน้างามก้มลงเล็กน้อยตามมารยาทเยี่ยเหมยไม่ได้ว่าสิ่งใด มองผ่านไปหัวไปที่ไป๋อวี้ด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง ไป๋อวี้เห็นเช่นนั้นก็เป็นฝ่ายเปิดปากพูดขึ้นก่อน ลูกพานางมาตรวจอาการของพี่ใหญ่เจ้าค่ะ แม่ไม่ต้องการ เพราะเยี่ยเหมยไม่อนุญาตให้ไปหัวเข้าใกล้ไปเหอ นางจึงไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูอาการของไปเหอ นอกจากวันที่นางรักษาให้เขาเบื้องต้น ก่อนจะแยกจากกันหนีตาย วันนี้เป็นไป๋อวี้ที่พานางมาเพราะอย่างน้อย ไปหัวก็ขึ้นชื่อว่าเป็นหมอหญิงอัจฉริยะ อาจจะช่วยไปเหอได้ และนางไม่อาจรอสิ่งใดได้แล้ว ท่านแม่เจ้าคะ ไป๋อวี้รั้งมือของมารดามากุมเอาไว้ หมอหลวงทุกคนต่างดูอาการพี่ใหญ่แล้วก็ส่ายหน้า เหลือเพียงนางแล้วนะเจ้าคะ ที่ยังไม่ได้ตรวจพี่ใหญ่ อืม แต่มันดีชั่วอย่างไร นางก็เป็นถึงหมอหลวงพระราชทาน เพื่อพี่ใหญ่แล้ว ท่านแม่ยอมลดทิฐิลงหน่อยเถิดนะเจ้าคะ เยี่ยเหมยเงียบกริบไปจังหวะหนึ่ง ดวงตาหงมองผู้เป็นมารดา ตวัดมองลูกของอนุภรรยาที่นางเกลียดชัง ก่อนจะมองใบหน้าของบุตรีของตน ไป๋อวี้พยักหน้าให้มารดาด้วยรอยยิ้ม ให้นางเข้าไป เยี่ยเหมยอนุญาตด้วยเสียงห้วน แต่ก็เรียกรอยยิ้มของไป๋อวี้และไปฮวาได้เป็นอย่างดี ทุกคนพากันตรงเข้าไปยังห้องนอน ที่ไปเหอนอนอยู่ เพื่อดูการตรวจตราของไปฮัว ไป๋อวี้เป็นคนเรียกตัวไปฮัวมาที่จวนตระกูลเจียด้วยตัวเอง แม้ที่ผ่านมาจะมีเรื่องบาดหมางกันบ้าง นั่นล้วนเพราะทิฐิที่นางถืออยู่ แต่บัดนี้ความรู้สึกที่ติดตามมาตั้งแต่ชาติเก่าล้วนบางเบา ในวันนี้ไป๋อวี้จึงให้ความสำคัญกับชีวิตของไปเหอมากกว่า และดูเหมือนว่าไปหัวเองก็คิดเช่นนั้น ไปหัว วางกระดาษและพู่กันที่พกติดตัวมาด้วย แล้วเริ่มการตรวจด้วยการจับชีพจร ด้วยความคล่องแคล่ว มือเรียว แตะลงที่ข้อมือของไปเหออยู่นาน ท่าทางของนางจริงจัง และบรรยากาศบางอย่างที่แผ่ออกมาจากร่างบาง ทำให้ไม่มีผู้ใดกล้าแม้แต่จะส่งเสียงรบกวน ชีพจรเต้นสม่ำเสมอ ไปหัวพึมพำกับตัวเอง ก้มลงจดลงบนกระดาษที่ถือมาก่อนเงยหน้ามองมาหานาง หมอท่านอื่นเลยวินิจฉัยว่าคล้ายจะหลับไปเฉยๆสินะเจ้าคะ ไป๋อวี้พยักหน้า ไปหัวขมวดคิ้ว ก่อนขยับตัวลุกขึ้นไปนั่งข้างศีรษะของไปเหอ สองมือของแพทย์สาวแตะที่ข้างขมับของคนหลับ นิ้วโป้งเปิดเปลือกตาทั้งสองข้างแล้วขยับศีรษะ ซ้ายที ขวาทีอย่างช้าๆ ดวงตาดอกท้อ มองสำรวจคนหลับ ขณะที่ยังขยับศีรษะอยู่ทั่วทั้งตัว ดวงตาตอบสนองปกติ ไม่มีอาการ Decorticate Rigidity หรือ Decerebrate Rigidity อืม ภาษาประหลาดนี้ ไปหัวพูดไม่มีผู้ใดเข้าใจเลยแม้แต่น้อย จึงทำได้เพียงนิ่งเงียบ รอสตรีตรงหน้าตรวจอาการต่อไป อย่างน้อยก็โชคดี ที่ยังไม่มีสมองส่วนไหนถูกทำลาย หมายความว่าอย่างไร เป็นเยี่ยเหมยที่ถามขึ้น ไปหัวขยับตัวเล็กน้อย ไม่ได้ตอบเยี่ยเหมยในทันที นางจดทุกสิ่งที่ตนวินิจฉัยไว้ ก่อนจะเงยหน้าตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ตามความเคยชิน จากสาเหตุที่คนไข้ได้พบเจอมา เป็นไปได้ว่าอาการหมดสตินี้ไม่ได้เป็นอาการโดยตรงที่มาจากยาพิษที่ได้รับ แต่เกิดจากสาเหตุอันใด อันนี้ยังไม่ทราบเจ้าค่ะ แล้วสรุปแล้วอาการเช่นนี้คือสิ่งใด ไป๋อี้เห็นไปหัวไม่ได้ตรวจสิ่งใดเพิ่ม จึงถามขึ้น Unconsciousness ไป๋อี้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษอยู่แล้ว จึงเข้าใจในทันที ต่างจากคนอื่นๆที่งุนงงอยู่ ภาวะหมดสติหรือ โคม่าอย่างนั้นหรือ ใช่ แต่ไม่ถึงขั้น deep coma เพราะภาวะหมดสติที่คนไข้ประสบอยู่ในขั้น semi coma หรือหมดสติอย่างอ่อน คือยังรับรู้เรื่องราวรอบข้างได้ แต่ไม่สามารถตอบสนองได้ ความจริงแล้ว ผู้ป่วยไม่ควรจะหลับเช่นนี้ ควรจะมีการขยับได้บ้าง หรือแสดงสีหน้าได้บ้าง แต่อย่างไรก็ไม่ถึงขั้นดีฟโคม่า หรือเรียกว่าเป็นอาการหมดสติอย่างลึก เพราะเมื่อครู่ชีพจรยังคงเต้นปกติ แล้วจะรักษาได้หรือไม่ ไปอี้สอบถามต่อ โดยไม่ได้สนเลยว่าทุกคนในห้องนี้ รวมไปถึงสวีหลวนเล่อและสวีเพ่ยเพ่ยที่เพิ่งเดินทางมาถึงตอนที่ไปหัวกำลังจดผลวินิจฉัยของตนเองนั้น กำลังงุนงงกับการสนทนาของทั้งคู่อยู่ ยังมีทางรักษาอยู่ จะพูดจริงหรือ เป็นสวีเพ่ยเพ่ยที่เข้ามา คั่นบทสนทนาประหลาดของทั้งคู่ ไปหัวสบตากับสตรีที่มองนางด้วยแววตา คาดหวัง ต่างจากแววตาเหยียดหยามครั้งแรก ที่เจอกันก่อนจะพยักหน้า แล้วยิ้มบางเบา จริงเจ้าค่ะ แล้วจะทำได้อย่างไร เป็นเยี่ยเหมยที่ยังตื่นเต้นแม้จะไม่เข้าใจ เท่าไหร่ว่าบุตรชายของตนเป็นอันใดกันแน่ เรื่องวิธีการรักษาข้ายังไม่แน่ใจเจ้าค่ะ ไปหัวเพิ่งจะรู้ตัวว่าตัวเองเผลอใช้ภาษาโลกเก่าไปมาก จึงปรับเปลี่ยนวิธีพูด เพราะข้ายังไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่ทำให้พี่ใหญ่ มีอาการเช่นนี้คืออันใด ถ้าตรวจเลือดได้ ที่นี่ไม่มีแลบให้เจ้าตรวจเลือด ไป๋อวี้เอ่ยขึ้นขัดความคิดของน้องสาว ข้ารู้ ไปหัวถอนหายใจเฮือก ใจของนางนึกอยากพกอุปกรณ์การแพทย์ของตนมาด้วย ข้าจะลองหาวิธีรักษา แต่ข้าต้องรู้อาการของพี่ใหญ่ตั้งแต่หลับไปจนถึงตอนนี้ว่ามีอาการอันใดบ้าง ข้ารู้ สวีเพ่ยเพ่ยกล่าวขึ้นโดยเร็ว หัวใจของนางเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน หากเขาตื่นขึ้นมาจะดีแค่ไหนกัน เช่นนั้นตอนนี้เจ้าก็สอบถามเอากับคุณหนูสวี หากต้องการรู้สิ่งใดเพิ่ม ก็มาสอบถามที่ข้า ไป๋อี้กล่าวกับไปหัวที่เป็นผู้ฟัง ก็พยักหน้าเข้าใจเป็นอย่างดี เช่นนั้นก็ไปกันเถอะ ข้าจะเล่าให้ฟัง เรียวแขนเล็กของคุณหนูสี่ตระกูลไป ถูกคุณหนูรองตระกูลสวี คล้องแขนแน่น แล้วเดินออกไปจากห้องท่ามกลางความประหลาดใจของทุกคนที่เห็นสวีเพ่ยเพ่ยลดตัวลงมาใกล้ชิดกับไปหัว อย่างหาดูได้ยาก นางจะรักษาพี่ใหญ่ของเจ้าได้จริงหรือ เจียเหมยยังคงไม่สบายใจ แม้จะมีความหวังก็ตาม เราต้องลองเชื่อใจนางสักครั้งเจ้าค่ะท่านแม่ แต่นางเป็นเพียงลูกอนุ แม้ว่านางจะต่ำต้อย ไป๋อวี้สบตามารดา แต่ความสามารถของนางเป็นของจริงเจ้าค่ะ ตอนนี้ชีวิตของคนที่นางรักกำลังเดินตามรอยของโชคชะตาอันโหดร้าย นี่จึงไม่ใช่เวลาที่จะมาเคืองแค้นสิ่งใดต่อกันแล้ว สามวันแล้วที่ไปหัวอยู่ที่เรือนเหมยฮวา นับแต่วันที่ย่างเท้าเข้ามาครั้งแรก เพราะการรักษาของนางจะต้องใช้ข้อมูลมากมาย และต้องสังเกตอาการของไปเหอด้วยตัวเอง จึงได้รับอนุญาตจากเยี่ยเหมยให้อยู่ที่นี่โดยที่บรรยากาศของเรือนเหมยฮวานั้นดีกว่าครั้งแรกที่ไปวี่พานางมามากนัก คงเพราะความพยายามของนางเป็นของจริงไม่ต่างจากความสามารถของไปวี่กล่าวไว้ เยี่ยเหมยจึงยอมให้ไปวัวอยู่กับไปเหอเพียงลำพังในบางครั้ง แทนที่จะคอยจับตามอง เช่นหลายวันที่ผ่านมา แต่อย่างไรเสียก็ยังมีคนไม่พอใจอยู่ดี นางจะอยู่ที่นี่อีกนานเท่าไรกัน ไปวี่ยกชาขึ้นดื่ม พลางเหลือบตามองสวีเพ่ยเพ่ยที่หน้างองำ เพราะขัดใจไปหัว ทั้งที่ครั้งแรกตัวเองเป็นตัวช่วยเต็มที่ แล้วเจ้าเล่าจะอยู่ที่นี่ไปอีกนานเท่าไรกัน เจ้าไม่ยอกย้อนข้าสักวันจะได้หรือไม่คุณหนูไป แล้วเจ้าไม่มาที่นี่สักวันจะได้หรือไม่คุณหนูสวี พวกเจ้าไม่ทะเลาะกันสักวันจะได้หรือไม่พวกชะนี ชิสวีเพ่ยเพ่ยสะบัดหน้าอย่าคิดว่าข้าไม่รู้นะ ไป๋อี้หรี่ตามองสวีหลวนเลอแทนที่จะจ้องไปที่สวีเพ่ยเพ่ย แผนฝังตัวอยู่ในเรือนเหมยวานี้ไม่ใช่ของสตรีที่มีดีตรงโคนมเช่นสวีเพ่ยเพ่ยเป็นแน่สวีหลวนเลอจะต้องเป็นตัวการสำคัญแน่นอนรู้แล้วอย่างไรเจ้าจะไม่ยอมรับหรือชะนีสวีหลวนเลอยักไหล่อย่าคิดว่าคนตระกูลไป จะใจง่ายแต่คนสกุลสวีก็ใหญ่บึ้มหน้าหวั่นไหวไม่น้อย กระเทยเจ้าเล่ห์ชะนีห่วงพี่ชิ นางไม่ยอมให้สองพี่น้องได้ใกล้ชิดพี่ชายของนาง อย่างสงบสุขหรอกไป๋วี่จงใจปาถ้วยชาในมือใส่สหายจอมวางแผนตรงหน้าทำกลางความงุนงงของสวีเพ่ยเพ่ยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกพี่ชายของตนจับใส่พานให้พี่ชายของนางทั้งทั้งที่เขายังไม่ได้สติด้วยซ้ำ สวีหลวนเลอใช้พัดในมือปัดถ้วยชาแล้วใช้มนตราพามันกลับมาวางตรงหน้าไป๋วี่อย่างนุ่มนวลดวงตากลมเพราะอายไลเนอร์มองนางด้วยแววตาขบขันแต่ยังไม่ทันที่ไป๋วี่จะได้เอาคืนสาวใช้นางหนึ่งก็วิ่งกระหืดกระหอบมาคุกเข่าข้างศาลาที่พวกนางนั่งดื่มชากันอยู่ คุณหนูเจ้าคะไทเฮา ไทเฮา ทรงมีเรื่องอันใดหรือ ไทเฮามีรับสั่งให้คุณหนูเข้าวังด่วนเจ้าค่ะ เวลานี้เลยหรือ สวีเพ่ยเพ่ยมองท้องฟ้าที่กำลังจะมืดค่ำแล้วถามออกมาจะจะเจ้าค่ะ ส่งส่งรถม้ามาพร้อมแล้วเจ้าค่ะ ขอบใจเจ้ามากไป๋วี่พยักหน้าก่อนจะลุกขึ้นด้วยท่วงท่างดงามไม่มีที่ติแม้จะกำลังเร่งรีบเพื่อขึ้นรถราชหงส์ที่มารับนางถึงที่ ไป๋วี่ไม่ได้พาสาวใช้มาด้วยจึงมีเพียงทหารของวังหลวงที่ถูกส่งมาคุ้มครองนางที่ร่วมเดินทางเข้าวังหลวงในครั้งนี้ รถม้าคล้ายว่าจะวิ่งเร็วกว่าปกติไม่นานนักไป๋วี่ก็มาถึงวังหลวง เส้นทางที่ขันทีผู้หนึ่งนำทางนางครั้งนี้ไม่ได้มุ่งไปที่ตำหนักในแต่อย่างใด แต่มันกลับตรงไปยังตำหนักทรงพระอักษรของฮ่องเต้ที่นางเคยมาแล้วครั้งหนึ่งใบหน้างามก้มต่ำแต่ยังสำรวมอาการลุกลี้ลุกลนของคนรอบตัวได้แม้จะสงสัยแต่นางร้ายสาวก็ยังเก็บอาการเอาไว้ ร่างบางก้าวเดินด้วยท่วงท่าสง่างาม น่าชื่นชมสำหรับทุกคนที่พบเห็น เมื่อมาถึงห้องทรงพระอักษรของฮ่องเต้ แน่นอนว่าเจ้าของตำหนักก็ประทับอยู่ในนั้น รวมไปถึงเหวยไทเฮาที่เรียกตัวนางมา เพียงแต่มีคนหนึ่งที่นางไม่แน่ใจว่าเขาเข้ามาเกี่ยวข้องสิ่งใดกับนาง เมื่อนางเข้ามาจึงมีเขาอยู่ที่นี่ด้วย โอหยางหมิงเซียน ไม่ต้องมากพิธี ไป๋อวี้ยอบตัวขอบพระทัยอีกครั้ง หลังจากยอบตัวถวายพระพร ครบทุกพระองค์แล้ว เมื่อได้รับอนุญาต นางจึงยืนนิ่งไม่กล่าวสิ่งใด รอผู้เรียกตัวมากล่าวขึ้นก่อน บรรยากาศในตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีนัก ได้ยินว่าเจ้าเป็นผู้ดูแลจวนตระกูลไปในตอนนี้ เป็นเหวยไทเฮาที่ตรัสกับนางก่อน แต่สิ่งที่เรียกความสนใจจากนางได้มากที่สุด คือสายตาเย็นชาของฉินอ๋องที่จับจ้องนางเสียจนรู้สึกหนาวเย็นตั้งแต่เข้ามา ทูลไทเฮาเป็นเช่นนั้นเพคะ ฝ่าบาทมีพระราชโองการให้หมอหลวงไปหัวเข้าร่วมกับกองทัพของฉินอ๋องโดยด่วน เจ้าจะอนุญาตหรือไม่ ไป๋อวี้ขมวดคิ้ว ใบหน้างามเงยหน้ามองผู้อาวุโสอย่างฉงน เรื่องเช่นนี้จำเป็นต้องขออนุญาตนางด้วยหรือ พระราชโองการของฮ่องเต้ถือเป็นบัญชาสวรรค์ เหตุใดต้องมาขออนุญาตนาง แต่หากต้องการคำอนุญาตจริงๆ บิดาของนางสิ ถือว่าใหญ่สุด เหวยไทเฮาคงต้องการดึงนางเข้ามาในเรื่องนี้ แบบดื้อๆสินะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ โอหยางหมิงเซียนนำทัพ ไปหัวเป็นหมอหลวงร่วมทัพ เหตุการณ์เช่นนี้ ตอนนี้แม่ทัพใหญ่หายตัวไปขณะทำศึกแรก ของทัพต้าฉู่วางแผนจับตัวแม่ทัพใหญ่ ทหารบาดเจ็บไปมาก ทั้งยังถูกจับตัวไปหลายส่วน ข่าวนี้ยังไม่มีผู้ใดรู้เรื่อง ฝ่าบาทต้องการให้ฉินอ๋องเดินทางไปนำทัพ และอยากให้ไปวาร่วมทัพไปด้วย นางเป็นสตรีเพียงคนเดียวในกองทัพ อ้ายเจียจึงเรียกเจ้ามาเพื่อหารือกับฝ่าบาทเอง ไป๋อวี้ไม่ได้ฟังว่าเหวยไทเฮาตรัสสิ่งใดกับนาง ในหัวของนางมีเพียงคำว่า หายตัวไปขณะทำศึกแรก หายตัวไป โอหยางเฟยหลงหายตัวไปแล้ว รวดเร็วอะไรเช่นนี้ เจ้าจะว่าอย่างไร เพคะ เจ้าจะยอมเดินทางไปกับกองทัพของฉินอ๋องด้วยสินะ ไป๋อวี้เบิกตากว้าง เดินทางอันใดกัน นางไปตอบตกลงตอนไหนกัน เสด็จแม่ คล้ายว่าโอหยางหงเซียน ทรงไม่เห็นด้วยกับพระมารดา ตั้งแต่เรียกตัวไป๋อวี้มา และคราวนี้เรื่องเดินทาง พระองค์ยิ่งไม่เห็นด้วย ฝ่าบาท เหวยไทเฮาทรงขัดขึ้นก่อนที่ฮ่องเต้จะตรัสสิ่งใด หากให้ไปหัวเดินทางไปกับกองทัพ ทั้งที่เป็นสตรีเพียงคนเดียวเช่นนี้ นางจะเสื่อมเสียได้ แต่หากมีวี่เอ๋อเดินทางไปด้วยเช่นนี้ จึงจะลดคำครหาได้นะเพคะ แต่นี่มัน อย่างไรเสีย วี่เอ๋อก็เป็นผู้แก้ปัญหาโรคระบาดครานั้น นางเองก็มีฝีมือ คงช่วยหมิงเอ๋อได้ไม่แพ้ไปหัวแน่ ผู้สูงวัยแย้มพระโอษฐ์ให้พระโอรสที่ถอนพระปัสสาสะ อย่างยอมแพ้กับความดื้อรั้นของพระมารดา ก่อนจะหันไปแย้มพระโอษฐ์กับพระราชนัดดาที่โปรดปราน หากยังคงตีสีหน้าเรียบนิ่ง แต่สายตากลับจ้องไปยังไป๋วี่ด้วยความเย็นชามากกว่าเดิม ไป๋วี่หลุบตาลงเก็บความกังวล เรื่องโอหยางเฟยหลงเอาไว้ในใจ แล้วพยายามทำความเข้าใจกับสถานการณ์ตรงหน้า ที่ไม่มีในซีรีส์ ฮ่องเต้ทรงส่งไปหัวและโอหยางหมิงเซียน ไปที่ชายแดนหลังจากที่โอหยางเฟยหลง หายตัวไปเช่นนี้ ไป๋อี้เข้าใจดี แต่ครานี้เหวยไทเฮากลับมองว่าควรเป็นโอกาสดีที่ไปอี้จะสร้างชื่อเสียง ทั้งยังได้ใกล้ชิดกับโอหยางหมิงเซียน และกีดกันไปหัวไปในตัว เพราะถ้าไปหัวร่วมทัพไปจริงๆ อำนาจของเหวยไทเฮาไม่อาจเอื้อมถึงกองทัพใหญ่ได้ แต่ถ้าเป็นไปอี้ที่เป็นคนตระกูลเยี่ยย่อมสามารถจัดการกับไปหัวได้ เหวยไทเฮาจึงทำทีท่าว่าเรียกไปอี้มาเพื่อเรื่องของไปหัว ทั้งที่มันไม่จำเป็นและไม่สมเหตุสมผลอย่างรุนแรง จากนั้นก็อ้างเหตุผลร้อยแปดเพื่อให้นางได้เข้าร่วมกองทัพ ช่วงที่นางกำลังเหม่อก็เผลอตอบตกลงไปแล้ว จึงทำให้เหวยไทเฮาเข้าใจว่านางเต็มใจสินะ สตรีผู้นี้คิดว่าสนามรบเป็นสนามเด็กเล่นหรืออย่างไรกัน เช่นนั้นก็ตามพระทัยเสด็จแม่เธอพะยะค่ะ โอหยางหงเซียนมีหรือจะทรงดูไม่ออกว่าพระมารดาคิดทำสิ่งใด แต่เพราะห่วงการรบและห่วงโอหยางเฟยหลง จึงทรงไม่อยากถกเถียงกับพระมารดาให้มากความ ทรงยินยอมให้ไปวีเดินทางไปด้วย ทั้งที่เหตุผลนั้นไม่จำเป็นเอาเสียเลย เช่นนั้นเจ้าไปเตรียมตัวเถิด คืนนี้จะต้องออกเดินทาง เหวยไทเฮาหันมาตรัสกับนาง ด้วยรอยยิ้มแห่งชัยชนะ ไปวีมองพระพักตร์เหวยไทเฮาอย่างบังอาจ ดวงตาสีนิลเบือนมาที่ฮ่องเต้ที่ทอดพระเนตรนางอยู่ก่อนแล้ว ดวงตาสองสีสบกันชั่วครู่ ก่อนที่ไปวีจะหลุบลงต่ำ แล้วคุกเข่าลงกับพื้น เปล่งเสียงออกมาจนสุดเสียง ทูลฝ่าบาท หากจะให้หม่อมฉันเดินทางร่วมรบนั้นไม่เป็นปัญหาเพคะ เพียงแต่เจ้ามีสิ่งใดหรือ โอหยางหงเซียนเลิกพระขนง ทอดพระเนตรสตรีตรงหน้า ดูซิว่านางจะมีแผนการใดต่อไป หม่อมฉันไม่อาจให้น้องสี่ไปฮวาร่วมเดินทางไปพร้อมกับกองทัพได้เพคะ เหวยไทเฮาแย้มพระโอษฐ์อย่างสมพระทัยเมื่อได้ยินสิ่งที่นางทูลขอ โอหยางหมิงเซียนเพียงขมวดคิ้ว บังอาจ ไป๋อวี้สะดุ้งสุดตัวกับพระสุรเสียงตวาดของโอหยางหงเซียน เจ้าจะขัดพระราชโองการของเรา เช่นนั้นหรือ จบตอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ตอนนี้มีบางช่วงที่เป็นภาษาอังกฤษ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยถ้ามีการออกเสียงผิดยังไงตรงไหนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ สำหรับตอนต่อไปจะเป็นตอนที่ หกสิบสาม แล้วค่ะ ชื่อตอนว่า อนาคตที่รู้อยู่แล้ว เรามาดูเนื้อหากันต่อไปนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ขอบคุณสำหรับผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยาย และเหมือนเดิมค่ะ ถ้าท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่านทางช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ